สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนแขมาแล้ว แขมาแล้วค่ะ <laughs> มาถึงแล้วค่ะ ผลไม้ที่เราสั่งมาเนาะ ทุเรียนเนาะค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟ เธอคือทุเรียนภูเขาไฟเนาะ ลูกนี้น้ำหนัก 2.87 โลนะคะ ลูกนี้น้ำหนัก 3.55 โลเนาะสองหน่วยเนาะค่ะ
ทุเรียนมันๆเลยค่ะ
ใช่ ทุเรียนมันๆเลยครับหลานวะ <laughs> ได้กินแล้วค่ะ อันนี้คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะตรงจากจังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะคนขายบอกว่า รับประทานได้วันพุธเนาะ ก็คือจะต้องเอามาห่อไว้ก่อนสักประมาณ3 วันนะคะ จันทร์อังคารพุธของมาถึงวันนี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ วันพุธเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ว่าน้องจะสุกไหมเนาะทั้งสองลูกนี้เนาะว่าจะสุกไหม เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อกันดูว่า ทุเรียนภูเขาไฟ จะสวยงามและอร่อย สมคำล่ำลือไหม แต่ตอนนี้เราจะเอาเธอไปห่อไว้ก่อนนะคะ เอาออเดอร์มาให้พี่ๆเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
เป็นไง
มาค่ะ เรามาดูเนื้อในกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมา แกะทุเรียนภูเขาไฟกันค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษค่ะ มาแกะดูกันค่ะ
เอามาเฮ้ยเวเรซาโซ
อันนี้ป้าจะกรีดตรงนี้เลยนะกรีดตามร่องนี้เลยนะกรีดตรงร่องนี้ร่องภูทุเรียนนี่จะมีร่องให้กรีดอยู่ กรีดเบาๆนะคะ แล้วก็จะกรีดเบาๆตามร่องตรงนี้เนาะมันจะมีร่องให้กรีดนะคะพี่ๆเบาๆนะคะ ไม่ให้โดนเนื้อนะคะ เพราะว่าอันนี้ทุเรียนสุกแล้วเราจะไม่แกะด้านข้างเนาะแล้วดึงออกมาเป็นภูเหมือนทุเรียนแบบยังไม่สุกนะคะ ลูกนี้คือทุเรียนสุกแล้วนะคะ ก็จะแกะง่ายกว่าเนาะ
จะมี5หรือ6
กรีดตามแนวร่องนะคะ ลงไปเลยให้ถึงตรงปลายสุดด้านล่างของลูกเนาะไม่มีไม่เป็นไรค่ะลูกลงเนื้อแล้ว
ถ้าไม่มีล่ะ ฮะ
รู้เลยเมื่อกี้
ป้าเก่งทำไมป้าเก่งต้องใส่ถุงมือ
มันจะทิ่มมือลูก
ถ้าป้าเก่งไม่ใส่ถุง
มีดปอกทุเรียนป้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อน <laughs> มันเป็นแบบนี้แหละแต่ว่า
ทุเรียน
มันหนากว่านี้ไม่ใช่มีดบาง มาค่ะ เรามาดูเนื้อในกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ หนึ่งสองสาม โอ้
มันจะตีเลย
เดี๋ยวนะ เอามีออกมาก่อน
มันจะโดน
โอเค
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเสร็จก่อน
โอ้ใหญ่มากจนแบบว่าต้องแยกกันนะคะ มันเลยจานเนาะ พอต่อผู้ใหญ่มากนะคะ จนเลยจานออกมาเลยเนาะ <laughs> ต้องแยกชิ้นกันนะคะ แล้วค่อยเอามาจัดวางใหม่นะคะ พี่ๆกินหอมมันอ่อนนะคะ สีเหลืองสวย เนื้อทุเรียนสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง แป๊บนึงลูกใจเย็นๆ เอาลืมนับเลยเมื่อกี้ว่าได้กี่ภู
เออ ห้าไม่ใช่เหรอ
มันมีห้าได้แล้วไปแล้วสองเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สาม สาม อร่อยมากบอกเลย
ถ้าเพื่อนเขารอ
ยังเหลืออยู่แล้วค่ะแค่
หอม หอมแบบขึ้นจมูก
ภูนี้น้องจ๊ะ ไฮไลท์คือภูนี้
ดูดูดูอย่าลืม
สี่นะคะ สี่ แล้วก็ภูสุดท้าย ภูสุดท้าย
สวยอะ
สวยมาก กรอบนอกนุ่มในเนาะ อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน
กำลังดี เรียบร้อย โอเค จัดเรียงก่อนค่ะ
แกะเรียบร้อยค่ะ ทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษหรือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ